วันนี้เป็นวันศุกร์แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยสุขสักเท่าไหร่นักเพราะว่าถ้าใครที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้ว ตื่นมาเนี่ยนะครับมีโอกาสได้มองดูท้องฟ้าจะเห็นว่ามันมืดครึ้มไปหมดเลย ถ้าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นหมอกก็คงไม่เป็นไรมั้งครับเพราะว่าเป็นความเข้าใจผิดแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หมอกนะครับท่านผู้ชมครับมันเป็นแค่ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งปรากฏว่าวันนี้เนี่ย เกินมาตรฐานในทุกเขตพื้นที่ของกทมเลยนะครับ ผมเริ่มต้นจากข้อมูลของศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครได้มีการรายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อตอน เจ็ดโมงเช้าวันนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับจะมีแต่ส้มกับแดงเท่านั้นแดงมีสองจุดนะครับจุดแรกคือเขตที่อยู่ น่าจะเป็นบางนา หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับกับอีกจุดหนึ่งคือเขตด้านในเลยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูรายละเอียดกัน พื้นที่ ของกรุงเทพมหานคร ที่มีปัญหาค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งหมด สิบสอง อันดับเริ่มจากเขตที่หนักที่สุดเนี่ยก็คือเขตบางรัก นั่นแหละครับ ลองดูในกรอบสี่เหลี่ยมจะเห็นว่าอยู่ตรง ริมแม่น้ำเจ้าพระยาท่านผู้ชมครับในกรอบสี่เหลี่ยมนั่นนะครับที่เป็นพื้นที่สีแดง มีความ หนาแน่น เจ็ดสิบห้าจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอันนี้เป็นเขตบางรัก แล้วก็เขตที่สองคือเขตลาดกระบังนะครับนั่นแหละครับที่เป็นสีแดงท่านผู้ชมครับ เจ็ดสิบห้าจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ลำดับที่สามเป็นเขตปทุมวันนะครับ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ลำดับที่สี่เป็นเขตประเวศ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ ลำดับที่ห้าเขตจตุจักร เจ็ดสิบจุดเก้า ลำดับที่หกเขตสาทร เจ็ดสิบจุดสี่ ลำดับที่เจ็ดเขตคลองสามวา หกสิบแปดจุดสี่ ลำดับที่แปดเขตหนองจอก หกสิบสี่จุดแปด ลำดับที่เก้าเขตคลองเตย หกสิบสี่จุดหนึ่ง ลำดับที่สิบเขตบึงกุ่ม หกสิบสามจุดห้า ลำดับที่สิบเอ็ดเขตราชเทวี หกสิบสองจุดแปด แล้วก็ลำดับที่สิบสอง เขตมีนบุรีครับ หกสิบสองจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศระดับสีแดงซึ่งก็หมายถึงสองเขตคือเขตบางรักกับเขตลาดกระบังเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ หมายถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพแปลว่าหนักสุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแค่จะหายใจเข้าไปเนี่ยยังลำบากนะครับท่านผู้ชมครับยังไงก็หลีกเลี่ยงด้วยการงดกิจกรรมกลางแจ้ง ถ้าหากว่ามีความจำเป็นต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ควรจะใช้อุปกรณ์ในการป้องกันตนเองทุกครั้งนะครับโดยเฉพาะหน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า หากว่ามีอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์นะครับส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องโรคประจำตัว ควรจะอยู่ใน ควรจะอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยปราศจากมลพิษทางอากาศนะครับแล้วก็ให้เตรียมยาแล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นให้พร้อม และต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดด้วย อันนี้เป็นกรณีของสีแดงซึ่งมีอยู่สองเขตส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ จะเห็นได้ว่าเป็นสีส้มทั้งหมดเลยแปลว่าเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับประชาชนทั่วไปก็ควรจะใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวเองอย่างเช่นหน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกครั้งที่ออกนอกอาคาร และควรจะมีการจำกัดเวลา ในการทำกิจกรรมหรือว่าการออกกำลังกายกลางแจ้งซึ่งต้องใช้แรงเยอะๆควรจะสังเกตอาการผิดปกติอย่างเช่นอาการไออาการหายใจลำบากอาการระคายเคืองตาอย่างนี้เป็นต้นควรต้องระมัดระวังกันนะครับส่วนประชาชนกลุ่มเสี่ยงควรจะต้องใช้อุปกรณ์ในการป้องกันตนเองอย่างเช่นหน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกครั้งที่ออกนอกตัวอาคาร ควรจะหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมหรือว่าการออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใช้แรงเยอะๆและต้องไปปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์หากมีอาการผิดปกติก็ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีนะครับ ต่อเนื่องกันไปจากปัญหาเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับจากเรื่องราวของ พี เอ็ม สองจุดห้า เราจะไปดูเรื่องของถนนพระรามสอง ซึ่งจริงๆแล้ว ก็ไปเขตต่อเนื่องกับกรุงเทพมหานครแล้วก็มีปัญหาเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เช่นเดียวกันนะครับ มีรายงานว่าวันนี้เมื่อตอน เก้านาฬิกาสามสิบหกนาที นายอำนาจเจริญศรีซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยได้แจ้ง ได้ลงพื้นที่บัญชาการนะครับบริเวณจุดที่เกิดเหตุคานปูนหรือว่า segment และก็เครนหรือว่า launching gantry crane ซึ่งเป็นชิ้นส่วนและก็อุปกรณ์ที่ใช้ ในการก่อสร้างทางยกระดับของโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลขแปดสิบสอง สายทางแยกระดับ ทางยกระดับบางขุนเทียนบ้านแพ้วช่วงเอกชัยไปถึงบ้านแพ้ว หรือว่าบริเวณกิโลตอนที่เจ็ดนะครับบริเวณกิโลเมตรที่สามสิบกับอีกสามร้อยถนนพระรามสองพื้นที่ตำบลท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเกิดเหตุถล่มลงมา เลยทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะครับ ความคืบหน้าเรื่องนี้ เมื่อช่วงกลางดึกเนี่ย เจ้าหน้าที่ได้พบร่างของผู้เสียชีวิตรายสุดท้ายแล้วนะครับก็คือ นายสราวุธเวชการอายุสี่สิบเอ็ดปี ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะหมายเลขทะเบียนสองทผู้เท่าหอหีบเก้าห้าศูนย์กรุงเทพมหานคร ซึ่งทางแนวหน้าออนไลน์ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ ช่วยกันนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาพร้อมกับส่งชันสูตรไปยังโรงพยาบาลสมุทรสาคร สรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด เป็นผลให้มีผู้เสียชีวิตสองศพด้วยกันและก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกสองคน ซึ่งขั้นตอนต่อจากนี้ไปในกรมทางหลวง จะให้ผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์ประเมินและก็วางแผนเพื่อหาแนวทางในการนำเครนลงมาจากตอม่อ แล้วก็เร่งคืนผิวการจราจรให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนต่อไปนะครับ แต่จนถึงขณะนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับใครที่ไม่มีเหตุจำเป็นจะต้องเดินทางไปเส้นนั้นโดยเฉพาะพี่ต้องผู้ที่จะต้องเดินทางไปสายใต้ ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้การจราจรถนนพระรามสองอย่างเด็ดขาดนะครับขอให้ใช้ทางหลวงหมายเลข สี่หรือว่าถนนเพชรเกษมหรือว่าจะใช้ทางหลวงชนบทวิ่งไปออกทางอำเภอดำเนินสะดวกอำเภอบางปลาได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ท่าน ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงบริเวณขาเข้า กิโลเมตรที่ยี่สิบแปดกับอีกสี่ร้อยจนถึงกิโลเมตรที่สามสิบสองเห็นไหมครับสี่กิโลนะครับท่านผู้ชมครับ ขาออกกิโลเมตรที่ยี่สิบเก้ากับอีกหนึ่งร้อยจนถึงกิโลเมตรที่สามสิบ กับอีกหกร้อยก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรโดยสามารถสัญจรในช่องทางคู่ขนานได้ทั้งขาเข้าและก็ขาออกแล้วก็สามารถเรียกไปใช้ถนนเพชรเกษมและก็ถนนเอกชัยแทน ได้เช่นเดียวกัน ทางจังหวัดสมุทรสาคร จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับเพื่อเร่งรัด ให้ทายาทของผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ สามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆได้อย่างสะดวกและก็รวดเร็วมากขึ้นนะครับ